โอเคครับผมก็กราบสวัสดีมาอยู่ช่อง NEWXR แล้วนะเพื่อนๆวันนี้ผมมี ไอ้เคล็ดเคล็ดลับจะมาบอกว่าทำยางดำนะเพื่อนๆนี่หันมาดูรอบคันเลย เดี๋ยวมานี่ตากล้องมานี่ นี่นะรอบคันนะคือคันนี้ คันนี้จะมาทำคืออันนี้จะมาทำยางดำนะเพื่อนนะ ยางมันไม่ดำนะเพื่อน คือผมมีสูตรนะ สูตรมาตั้งกล้องตากล้องนั่งลงก่อนสูตรที่เราจะต้องมีก็คือ น้ำยาปรับผ้านุ่มนะ คือไปขโมยของแม่มานะแล้วก็น้ำตาลนั่นเพื่อน เราใช้กินกันอ่ะ คือ โอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะ ให้หาขวดอะไรก็ได้นะ มันตัดยัง ใส่น้ำตาลไปเลยนะเพื่อน โหคลิปนี้ทำสดๆเลย ไม่ได้ตัดต่อ ต้องมีตัดต่อบ้างแหละไปปะ ไม่ได้เตรียมกรรไกรมาวะแม่ง โอเคนะเราจะฉีกน้ำยาปรับผ้านุ่มกันเลยนะ ฉีกใส่ในนี้เลย เดี๋ยวดูกันเลยว่ามันดำจริงไหม โอ้โห หมดแล้วนะ เดี๋ยวผมก็ใส่ โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอเขย่าก่อน ให้มันทั่วกันก่อน เขย่าเลยนะ ถ้าผมเขย่าเสร็จแล้วเดี๋ยว จะหาฟองน้ำมาเช็ดเลยนะว่ามันดำจริงไหม ดูก่อนก็หันมาดูหันมาดูยางก่อนนี่ อันเก่ามานะมัน มันดำนะมันดำประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะลองเอาเนี่ย มาใส่ผ้าผมจะลองอันเนี้ยมาใส่ผ้าดู มาเช็ดดูว่า มันดำจริงไหม โอเคนะผมก็ได้ทำน้ำยาเรียบร้อยแล้วก่อนหน้านี้นะเพื่อนๆได้ผสมทำก่อนหน้านี้แล้ว คือผมจะมาลองทำไอ้คือจะเอานี่เลยสดๆเลยมา ทำให้คุณผู้ชมดูเลยว่ามันดำไหมเดี๋ยวกล้องหัน หันดูยางหน่อยดิ มันเก่านะ นี่คือยางเก่านะเอานี่หันมามอง ผมก็ใช้ฟองน้ำนะฟองน้ำน้ำเน่าเลยนะเพื่อน ฟองน้ำอะไรก็ได้หรือผ้าก็ได้นะเพื่อน เดี๋ยวผมจะเทให้มันเช็ดได้จริงหรือเปล่าหรือว่าขี้โม้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย นี่ดูเลยดูดูดู นี่ เดี๋ยวรอมันแห้งนะเพื่อนหันมาดูนะหันมาดูพี่เดี๋ยวรอมันแห้งเดี๋ยวรอมันแห้งก่อนนะเพื่อน มันยังไม่แห้งมันต้องรอสักพัก พอมันแห้งปุ๊บมันจะดำเลย ไม่รู้จะพูดอะไรต่อวะ เดี๋ยวขอเช็ดก่อนนะเพื่อนนะ โอเคนะเพื่อนๆก็ได้แห้งไปที่เรียบร้อยนะเพื่อน นี่น้ำยาขัดยางน้ำยาขัดยางเราแห้งไปที่เรียบร้อยนะเดี๋ยวเอ็นเดี๋ยวอินเสิร์ตให้ดูเลยนะ
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็ ก็ไม่เป็นความรู้ก็ไม่เล็กก็น้อยนะเพื่อนๆก็ ก็เป็นสูตรของผมนะ คือกลิ่นหอมด้วยนะเพื่อนๆเนี่ยกลิ่นหอมด้วยนะเออใครก็ไปลองทำตามด้วย งบก็น่าจะไม่กี่บาทนะสิไม่กี่บาทเองน้ำยาปรับผ้านุ่มก็ ก็ไปลองทำตามดูนะเพื่อนนะสำหรับคนจนนะ คือถ้าอยากให้มันกาวน้ำก็อีกแบบหนึ่งนะเพื่อนโอเคนะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแนวนี้อีก อืมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดี ไป